สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารในข่าวข้ามคืนทางช่อง New สิบแปด กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับในยุค ห้าจี แบบนี้เรื่องราวของข่าวสารในภาคธุรกิจจะมีอะไรน่าติดตามบ้างนั้นไปติดตามชมกันครับ
กอระเอ็นเตอร์ไพรซ์ร่วมเดินหน้าส่งเสริมเกษตรกรพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกคลัสเตอร์แปลงนาข้าวหอมมะลิ Organic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวหอมมะลิไทยพร้อมใช้งานวิจัยเพื่อพัฒนาแปรรูปและต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวไทยออกสู่ตลาดโลกเพื่อตอบโจทย์และสอดคล้องกับเทรนด์การดูแลสุขภาพของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันยกระดับมาตรฐานให้กับเกษตรกรไทยให้สามารถลงมือทำได้อย่างเป็นรูปธรรมเชื่อมั่นว่าจะสามารถพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยได้อย่างยั่งยืนครับ
และนี่คือเรื่องราวของข่าวสารในภาคธุรกิจนะครับเรียกว่ายังมีการขับเคลื่อนกันอยู่ในยุค ห้าจี แบบนี้ครับกลับมาติดตามข่าวสารกันได้ใหม่ในข่าวข้ามคืนทางช่อง New สิบแปด ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ